ค่ะมื้อนี้พาเข้าครัวทำหอยทอดกันค่ะ เตรียมแป้งเลยค่ะ เราใช้แป้งหอยทอดสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็เพิ่มแป้งโกกิเข้าไปสัก 2 ช้อนโต๊ะ 3 ช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่พริกไทยป่นลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำก็ค่อยๆเพิ่มน้ำทีละน้อยนะคะ จะได้ไม่เหลวจนเกินไปเนาะ อย่าให้เหลวจนเกินไป แล้วก็อย่าให้ข้นจนเกินไปค่ะ แป้งก็จะออกแบบหนาแข็งไม่อร่อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวเนาะ ใส่หอยที่เราซื้อมาจากตลาดใส่ลงไปหมักไว้สัก 10 นาที 15 นาทีนะคะ ซอยต้นหอมใส่ลงไปทิ้งไว้ก่อน แล้วเราก็หันมาทำน้ำจิ้มค่ะ ใช้น้ำจิ้มไก่ 2 ช้อนโต๊ะ ซอสพริก 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ถั่วงอกไข่เราก็ล้างให้สะอาดเตรียมไว้เลยนะคะ ไปลงกระทะกันเลยค่ะ เทน้ำมันสำหรับทอดลงไปค่ะ ไม่ต้องมากนะคะ ตักหอยใส่ลงไปแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วกระทะเลยนะคะ หอยเราก็ใส่ได้ตามใจชอบนะคะ ถ้าเราทานตามร้านก็อาจจะได้ไม่เยอะอย่างที่เราทำเองเนาะ พอแป้งเริ่มเซ็ตตัวแล้วเราก็ตอกไข่ใส่ไปเลยค่ะ จะ2ฟองหรือฟองเดียวแล้วแต่ตามเราชอบเลยค่ะ ตามที่เราชอบเลยค่ะ เมื่อแป้งเซ็ตตัวเราก็พลิกด้านนะคะ ตัดซอยออกเป็นคำๆก็ได้ หรือใครชอบเป็นแผ่นๆก็ไม่ต้องซอยออกมานะคะ ความเข้มความกรอบเราก็เอาตามที่เราชอบเลยค่ะ ถ้าชอบนุ่มๆก็ตักได้เลยค่ะสำหรับถั่วงอกเราผัดแค่สะดุ้งความร้อนนะคะ ไม่ต้องเอาจนสุกนะคะ เราจะได้ชิมลิ้มรสความหวานของถั่วงอกด้วย ตักเสิร์ฟเลยค่ะ ชอบกรอบแค่ไหนก็ทิ้งตามเวลาที่เราชอบเลย อร่อยค่ะ รสชาติกลมกล่อมไม่แพ้ที่ร้านทำเลยค่ะ